ส่งงานนะครับ Yaris นะชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับผมสเปซนะติดตั้งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับผมเข้ารูปสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีตามตัวรถนะครับ ตัดแดงแล้วก็ตัดดำเงานะครับผม แบบนี้สวยๆเลยนะครับ ในด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสีตามตัวรถนะครับ ตัดดำเงาแล้วก็ตัวแดงเหมือนกันนะครับ มีแท็กนะครับผมสเปซตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ จะเป็นปลายท่อคู่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผม ปลายท่อคู่อย่างดีนะครับนี่เป็นเลสนะครับผม สวยงามนะครับ มีแท็กเหมือนกันนะครับสเปซนะครับผม นี่เลยนะ สวยงาม นะครับด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับ ยกมีไฟแบบนี้นะครับผม สวยงามนะครับสำหรับเจ้า Yaris คันนี้นะครับผม โอเคนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานสเกิร์ตรอบคันนะครับ ก็ติดต่อเราได้แต่งรถเชียงรายนะครับ